สวัสดีชาว BumpUpTV ครับวันนี้อยู่กับผมบ้ามอีกเช่นเคยนะครับกับการรีวิวโทรศัพท์มือถือครับแน่นอนว่าวันนี้เราอยู่กับ Samsung Galaxy A23 5G ครับก่อนหน้านี้เนี่ยสักประมาณ 3-4 เดือนผมรีวิว A23 ไปแล้วตัวนั้นเนี่ยรองรับ 4G นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยออกตัวที่เป็น a23 5G แล้วก็มาพร้อมกับคอนเซปต์ก็คือเร็วแรงลื่นไหลออปชั่นแบบจัดเต็มในราคาไม่เกิน 10,000 บาทครับมันจะแบบลื่นไหลสักขนาดไหนครับตัวนี้เลือกใช้ CPU ที่เป็นตัว Snapdragon ซึ่งหลายๆคนชื่นชอบด้วยนะครับ Snapdragon 695 5G ซึ่งวันนี้เนี่ยปกติจะลองเกมที่ install ลงในตัวเครื่อง แต่วันนี้เนี่ยเราจะลองเล่นเกมบนคลาวด์กันดูนะครับผ่านทางซิมนะผ่านทางซิมแนะนำว่าไม่ใช้ Wi-Fi ด้วยนะฮะจะดูว่าตัวนี้มันจะเร็วแรงสักขนาดไหนจะมี lag ไหมนะครับในส่วนของหน้าจอตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับหน้าจอใหญ่เลยนะ 6.6 นิ้วครับ Full HD Plus และจอของเขาเนี่ยมี refresh rate ที่ 120 Hz ครับไม่ถึง 10,000 บาท และให้จอที่เป็น 120 Hz มาด้วยนะครับเรียกว่าจอเนี่ยลื่นไหลมากๆทีเดียวครับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับและที่สำคัญตัวนี้นะครับมาพร้อมกับกล้องหลังที่ครบมากๆครับมาด้วยกัน 4 ตัวครับกล้องหลังเนี่ยมาด้วยกันกล้องหลัก 50 ล้านมี OIS มาให้ครับมี Ultra Wide มาให้มี Depth Sensor มาให้รวมถึงมี Macro เรียกว่าครบมากๆสำหรับสายที่จะไปทำถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับในขณะที่กล้องหน้าของเขาครับตัวนี้ 8 ล้านพิกเซลนะครับถือว่าน่าสนใจมากๆ วันนี้เราจะลองทั้งกล้องทั้งประสิทธิภาพของเกม และก็มีนางแบบสวยๆมาถ่ายรูปกับเราด้วยครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยกับ Samsung Galaxy A23 5G ครับ เอาละครับมาดูในเรื่องของการดีไซน์ของ Samsung Galaxy A23 5G ตัวนี้กันก่อนนะครับ A23 5G ตัวนี้มาด้วยกัน 2 สีครับก็คือสี Light Blue นะครับและก็สี Black หรือว่าสีดำที่ผมถืออยู่ตัวนี้ครับวัสดุของเขาเนี่ยด้านหลังนะครับก็จะมีการยกระดับในส่วนของกล้องขึ้นมานะครับแล้วก็ ผิวของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเรียบเนียนเลยทีเดียวนะครับรวมถึงตัวนี้นะครับมาพร้อมกับน้ำหนักอยู่ที่ 197 กรัม และก็ความบางของตัวเครื่องนะครับอยู่ที่ 8.4 มิลลิเมตรครับด้านหน้าครับเลือกใช้กระจกที่มีความแข็งแรงมากๆครับเป็น Gorilla Glass 5 นะครับแล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอที่มีขนาดอยู่ที่ 6.6 นิ้วความละเอียดเป็น Full HD Plus และจอของเขาเนี่ยให้ refresh rate มาที่ 120 Hz ครับแน่นอนว่าตัวนี้เลือกใช้ CPU ก็คือ Snapdragon 695 5G นะครับเรียกว่าเร็วแรงแน่นอนเดี๋ยวผมจะปิดนะครับในส่วนของ Wi-Fi และจะทดสอบการใช้งานบนซิมที่เป็น 5G จริงๆนะครับตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าราคา 9,999 บาทนะครับถือว่าเป็นราคาที่มี10,000เนี่ยถือว่าน่าสนใจจริงๆนะครับในเรื่องของการใช้งานและก็การใช้งาน 5G ด้วย ถ้าเราทดสอบในเรื่องของ Speed Test การใช้งาน 5G นะครับในบริเวณนี้ที่ผมอยู่เนี่ยจะเป็นที่แถวๆตลิ่งชันนะครับความเร็วเนี่ยจะวิ่งอยู่ได้ถึงโอ้โห เกือบเกือบ 300 เมกนะครับถือว่าเร็วมากๆเลยทีเดียว ความเร็วที่มันเร็วขนาดนี้คุณผู้ชมมันใช้งานอะไรได้บ้างกับตัว Snapdragon 695 ตัวนี้นะครับหลักๆเลยนะถ้าเป็นคนที่ชื่นชอบนะครับในเรื่องของการดู วิดีโอสตรีมมิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็น Netflix ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์จีนบนวิว VTV แบบนี้นะครับคุณสามารถที่จะพกพามือถือตัวนี้ไปได้ทุกที่ และสามารถดูได้ที่ความละเอียดสูงสุด และก็ความเร็วสูงสุดในทุกๆที่เลยนะครับ ตอนนี้ speed test ออกมาแล้วอยู่ประมาณ 302สำหรับพอร์ตต่างๆนะครับถ้าด้านล่างเรามาดูกันนะครับจะมีลำโพง 1 ตัวนะครับช่องสำหรับเสียบชาร์จเป็น Type C นะครับแล้วก็ช่องสำหรับเสียบหูฟังแบบ 3.5 มิลจะตามมาเนาะมีไมโครโฟนด้านล่าง 1 ตัวนะครับแล้วก็มีไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนอีก 1 ตัวที่ด้านบนนั่นเองครับมาพร้อมกับตัวที่เป็น Android เวอร์ชัน12 เรียบร้อยนะครับแล้วก็ครอบโดยตัวที่เป็นตัว Samsung UI เวอร์ชัน4.1 นะครับผมอัปเกรดเรียบร้อยเนาะในเรื่องของการใช้งานนะครับจอ 120 Hz นะครับแล้วก็ตัวที่เป็น UI ของ Samsung อ่ะมันให้ความไหลลื่นอยู่แล้วนะครับไม่ว่าคุณจะเอาไปใช้ในเรื่องของการใช้โซเชียลมีเดียต่างๆ Facebook Instagram TikTok หรือว่า YouTube ต่างๆเนี่ยไหลลื่นมากๆอยู่แล้วนะครับแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับสามารถใช้งานได้อย่างยาวนานจริงๆครับในเรื่องของเกมกันบ้างนะครับตัวนี้เนี่ยนอกจากเกมที่เราลงในตัวเครื่องแล้ว เรายังสามารถที่จะทดสอบเกมที่บนคลาวด์ได้ด้วย เดี๋ยวผมจะลองให้ดูครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเข้าเกมนะครับตัว Black Nut นะครับจะเป็นเหมือนกับเป็นคลาวด์ของเกม ซึ่งเราสามารถเล่นผ่านสมาร์ทโฟนนะฮะได้หรือว่าจะเป็นพวก PC ก็ได้นะครับ ซึ่งในนี้เนี่ยจะมีเกมให้เราเลือกเยอะมากนะครับ การเล่นเกมบนคลาวด์เนี่ยนะครับหลักๆเลยคือเราไม่ต้องลงนะครับในส่วนของ ตัวเกมเนาะเราก็สามารถที่จะเล่นได้เลย อย่างผมอยากจะเล่นเกมนี้นะฮะก็เลือกเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ เลือกเล่นเกมได้เลยนะครับ ตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็น Snapdragon 695 นะฮะ ชื่อเสียงของ Snapdragon ก็คือในเรื่องของความเร็วความแรงแล้วก็ในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยไหลลื่นอยู่แล้วนะ ตัวนี้แรม 8 รอมอยู่ที่ 128 ด้วยนะครับ การทดสอบประสิทธิภาพในการเล่นเกมของ Samsung Galaxy A23 5G ตัวนี้กันนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ย CPU Snapdragon 695 5G ที่ผมบอกไปนะครับ การ์ดจอของเขาเป็น Adreno 619 นะครับทำงานทั้งหมด 8 หัวที่ความเร็วสูงสุดก็คือ 2.2 GHz ครับ CPU ตัวนี้เนี่ยถือว่าทำงานออกมาได้ดีมากๆเนาะ เกมที่ผมไปเล่นบนคลาวด์เนี่ยนะครับเป็นเกมที่เรียกว่ามีความละเอียดสูงมากๆนะครับ เวลาที่ถ้าเกิดว่าเราต้องโหลดเกมพวกนี้มาไว้ในเครื่องเรามันจะหนักมากๆจริงๆนะครับ คุณภาพของตัวภาพนะครับทำออกมาได้อย่างไหลลื่น เรียกว่าลื่นไหลไม่มีสะดุดเลยคุณผู้ชมครับ ผมเล่นเกมตัวที่เป็น sniper อย่างเงี้ยนะครับ เห็นน้ำตกที่มันตกลงมาจากด้านบนเนี่ยนะครับ สวยมากนะครับ แต่ว่าผมเองไม่ค่อยคุ้นเกมพวกนี้เท่าไหร่เพราะเล่นๆแล้วมันจะมึนหัวนะแต่ว่าคือถ้าคนที่ชอบเนี่ยผมว่าตรงนี้เนี่ยตอบโจทย์จริงเล่นเกมบนคลาวด์ได้ เลือกเกมได้แบบเป็นร้อยเกมนะครับ lag ไม่มีเลยครับ เรียกว่าลื่นไหลมากๆจริงนะครับ คราวนี้พอมาเป็นเกม PUBG ที่ผมเองก็เล่นทุกวันอยู่แล้วเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าปรับทุกอย่างสุดไหลลื่นมากๆนะฮะแล้วเสียงเนี่ยเรียกว่ากระหึ่มมากๆ ผมเองเนี่ยไปตกอยู่กลางสมรภูมิที่เป็นโกดังนะแล้วก็ ต้องให้เพื่อนๆช่วยแล้วก็ ซุ่มยิงอยู่อะไรประมาณนี้นะเรียกว่า ตอบสนองได้ดีนะครับเสียงกระหึ่มมากๆนะครับบอกเลยว่าเรื่องของเกมเรื่องของประสิทธิภาพของตัว CPU นี้เนี่ยตอบโจทย์มากสำหรับคนที่ชอบความเร็วความแรงย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าวันนี้ผมเล่นเนี่ยไม่ใช้ Wi-Fi นะครับอยู่ที่สตูดิโอใช้ซิม 5G อย่างเดียวนะครับเรียกว่าไหลลื่นดีอย่างแน่นอนครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบในเรื่องของการดูหนังวิดีโอสตรีมมิ่งไม่ว่าจะเป็น Netflix อย่างที่ผมบอกไปวิวนะครับหรือว่าจะเป็นพวก WeTV ชอบดูซีรีส์เกาหลีหรือซีรีส์จีนแบบนี้นะครับ Samsung Galaxy A23 5G ตัวนี้เนี่ยเนื่องจากว่ารองรับ 5G ที่เป็นแบบ Hyper Fast ด้วยนะครับคุณจะได้ความละเอียดของภาพเนี่ยเรียกว่าระดับสูงสุดเลยทีเดียวนะครับจากตัวที่เป็น Netflix เนี่ยก็ได้เป็นตัว Full HD เลย แล้วก็อย่างที่ผมชมไปตอนที่เล่นเกมนะครับตัวนี้เสียงดีมากๆลำโพงตัวนี้เนี่ยจูนมาเสียงดีมาก คุณจะสามารถใช้ลำโพงตัวนี้ฟังก็ได้ หรือว่าคุณจะเสียบหูฟังแบบ 3.5 มิลก็ได้นะครับเรียกว่าตอบโจทย์ตอนนี้จริงๆสำหรับสายหรือว่าคอที่ชอบดูซีรีส์เกาหลีต่างๆนะครับโหลดแอปพลิเคชันมาไว้แล้วก็ดูแบบเพลินๆได้แบบยาวๆแบตเตอรี่ก็ 5,000 มิลลิแอมป์อึดมากๆเช่นเดียวกันครับ แนะนำนางแบบของเรานิดนึงครับสวัสดีครับน้องพลอย
สวัสดีค่ะ
วันนี้พลอยมาเป็นแบบให้เรากับ Samsung Galaxy A23 5G ตัวนี้ครับพลอยนี่
พลอยขอดูหน่อยนะคะ
ได้พี่บอกว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากได้มือถือสักรุ่นหนึ่งราคาตัวนี้ไม่ถึงหมื่นบาท และกล้องครบทุกระยะแบบนี้พี่ว่าหาได้ยากแต่ตัวนี้เนี่ยครบจริงๆ
คุ้ม
กล้องตัวหลังเขามีทั้งหมด4ตัวน้องพลอยนี่หันด้านหลังมาดูนี่เห็นไหมฮะ กล้องตัวหลักของเขาเนี่ยความละเอียด 50 ล้านพิกเซลพลอย แล้วก็ตัวนี้มี OIS หรือว่าการสั่นเวลาที่เราถ่ายวิดีโอ หรือว่าถ่ายภาพนิ่งเนี่ยกล้องมันจะนิ่งมากเป็นเรียกว่าการสั่นแบบฮาร์ดแวร์นะครับค่า f ดีเลยนะครับ f 1.8 f 1.8 เนี่ยมันให้ความคมและการถ่ายกลางคืนที่ดี และอีก 3 ตัวครับก็คือตัวที่เป็น Ultra Wide นะครับตัวนี้เนี่ย5ล้านพิกเซลความกว้างของ Ultra Wide เนี่ย 123 องศา ก็คือจะกว้างมากๆเลยสำหรับที่เราจะถ่ายแบบพวกวิวทิวทัศน์หรือว่าเราออกไปท่องเที่ยวอย่างไปเขาใหญ่เงี้ยเราก็สามารถที่จะใช้ Ultra Wide ได้ ความคมชัดก็คือ f อยู่ที่ 2.2 นะครับ
โหดีเลยอ่ะ
นี่แค่ 2 เลนนะ มีอีก 2 เลน อีก 2 เลนก็คือตัวที่เป็น Depth Sensor ใช้สำหรับการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอหรือว่าการถ่าย portrait บุคคล ซึ่งวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาลองกับพลอยเนาะซึ่งตัวนี้เนี่ยค่า f อยู่ที่ 2.4 นะครับ แล้วก็ความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซล และตัวสุดท้ายครับพลอยสำหรับคนที่อยากจะเอาไปถ่ายอะไรเล็กๆ แบบดอกไม้ เกสรดอกไม้อะไรแบบนี้นะครับ กล้องอีกเลนส์หนึ่งก็คือ macro ไว้สำหรับถ่ายอะไรเล็กๆนะครับ2ล้านพิกเซล ซึ่งที่เรียกว่า 4 กล้องเนี่ยครบทุกระยะนะฮะ
คือไม่ต้องพกกล้องใหญ่เลย
ใช่ครับ แล้วก็สุดท้ายครับกล้องหน้าของเขาครับ 8 ล้านพิกเซล พี่ลองเรียบร้อย skin tone ดีมาก มีฟิลเตอร์ให้แบบลองใช้เรียกว่าไม่ต้องง้อฟิลเตอร์ที่มาจากโซเชียลเลย
โอ้ยถูกใจถูกใจมาก
พี่โม้ มาเยอะป่ะ โม้มาเยอะโม้มาเยอะอยากลองยังอยากลองยัง
ไม่ต้องเข้าแอปเลย อยากละ
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลองถ่ายรูปกันครับ
วันนี้นะครับเราจะเอาตัว Samsung Galaxy A23 5G นะครับมาถ่ายรูปนางแบบกันในสตูดิโอครับจริงๆแล้วเนี่ยตั้งใจว่าจะมีทั้งแบบว่าแสงสตูแสงไฟสตูนะครับแสงธรรมชาตินะครับแล้วก็ ปรับแต่งให้แสงเนี่ยน้อยเพราะว่าฟังก์ชันในการใช้งานของเขามีทั้งหมดที่เป็น Portrait โหมดการถ่ายรูปปกติมุมกว้างนะครับโหมดถ่าย slow motion รวมถึงโหมดที่เป็นการถ่ายกลางคืนเนี่ยก็มีมาให้ด้วยวันนี้เราจะลองกันประมาณนี้นะครับในโหมดการถ่ายรูปผมขอเริ่มจากกล้องหน้าก่อนนะครับกล้องหน้าเนี่ยผมประทับใจมากถ่ายผมก็ดีมากถ่ายนางแบบออกมาก็สวยมากนะครับเก็บ skin tone ได้ดีมีความคมชัดและเป็นธรรมชาติมากนะครับฟิลเตอร์ต่างๆเนี่ยมีมาให้เยอะเลยทีเดียวนะครับรวมถึงการปรับแต่งความละมุนของใบหน้าด้วยนะครับมากันที่กล้องหลังกันบ้างครับกล้องหลังตัวหลักของเขาเนี่ย50 ล้านพิกเซลสามารถปรับความละเอียดได้นะครับแล้วก็ ขนาดของภาพเนี่ยจะอยู่ประมาณสักเกือบ10 เมกนะครับในภาพในมุมกว้างนะครับตัวนี้ก็สามารถถ่ายได้ถึง123 องศานะครับสิ่งหนึ่งที่ผมจะบอกก็คือในเรื่องของการถ่ายภาพจากกล้องหลังตัวหลักของเขาเนี่ยมันให้ความคมชัดที่สูงเพราะว่า f เขา 1.8 เนอะแล้วก็ เรื่องของ skin tone เรื่องของสีผิวต่างๆเวลาแต่งหน้า makeup นางแบบเข้าไปแบบนี้นะครับภาพที่ได้ออกมามันจะได้สีสันของภาพที่แจ่มมากๆละมุนมากๆทีเดียว Portrait ก็ทำออกมาได้ดีเก็บรายละเอียดของแสงได้ดีมากครับ
โอเค เดี๋ยวจะลองโหมดที่เป็นกลางคืนดูนะครับ ตอนนี้ห้องเรามืดมากอ่ะแล้วก็ค้างให้พี่สัก 5 วินะ 1 2 3อ่ะเป็นไงบ้าง น้องพลอยคิดว่า Samsung Galaxy A23 5G ชอบไหม
ชอบค่ะรู้สึกว่าแบบตอบโจทย์ผู้หญิงมากเพราะว่าพลอยเป็นคนที่แบบว่าชอบแต่งหน้าแล้วก็ถ่ายรูปอย่างเงี้ย
อืม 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 อืม
บางที พอเวลาที่เราแบบถ่ายรูปอย่างเงี้ยบางทีพวก makeup อย่างเงี้ยมันแบบสีมันไม่ขึ้นนะคะแล้วเราต้องเอาไปปรับแต่คือเครื่องนี้คือแบบว่าตอบโจทย์มากเลยมองไปแบบเอ้ยถ่ายแล้วเราไม่ต้องปรับเลยอะค่ะสีอะไรก็คือขึ้นชัดเจนแล้วก็ง่ายมากคือเราไม่ต้องไปแต่งรูปแล้วแล้วก็โพสต์ลงได้เลยถ่ายปุ๊บก็โพสต์ปั๊บ
เมคอัพใช่ไหมอืม อืม อืม อ่า อืมอืม อืม ใช่แล้วก็
ถ่ายปั๊บก็โพสต์ปุ๊บ
<laughs> โอเคแล้วก็มันมีฟิลเตอร์ที่เมื่อกี้พลอยได้ลองเลือกเล่นฟิลเตอร์ใช่ป่ะเยอะมากรวมถึงความละมุนของใบหน้าแล้วก็เหมือนทำออกมาแล้วมันได้เป็นธรรมชาติถูกไหมพลอยพี่บอกเฮ้ยมัน
ใช่ อืม ใช่
ดูเป็นธรรมชาติมากในเรื่องของการถ่ายรูป
อืมถูกใจมากค่ะ
<laughs> โอเคก็ถือว่าตัวนี้เนี่ยครบเครื่องในเรื่องของกล้องนะครับครบทุกระยะทั้ง
อืม
4 เลนส์ที่พี่ถ่ายไปไม่ว่าจะเป็นความละเอียดสูง 50 ล้านพิกเซล f 1.8 เมื่อกี้เซตฉากให้เป็นแบบมืดทั้งหมดเลยแล้วเราลองถ่ายรูปมาเป็นไงคมไหม
อืม คมค่ะ
ใช่นี่แหละ
ตอนแรกคิดว่าแบบอุ๊ยไม่คิดว่าเออจะเบลอ
มันจะเบลอ ใช่ใช่คือ
แต่ว่าออกมาแล้วจึ้งมาก
ใช่เพราะมัน ใช่เพราะมันจะคมเพราะว่าไอ้ตัว f 1.8เนี่ยแหละครับมันช่วยได้ในเรื่องของการถ่ายภาพที่มีแสงน้อยหมดกลางคืนมีให้นะครับแล้วก็ในส่วนของการถ่ายภาพมุมกว้างก็เก็บรายละเอียดได้ถึง123องศาพี่ว่ากว้างแล้วก็คมชัดใช้ได้นะครับโหมด macro พี่เอาไปถ่ายเกสรดอกไม้มีแมลงติดอยู่เป็นไงสวยไหม
อืม เหมือนกล้องจริงๆนะคะ
ใช่พี่ว่าโหมด
ใช่
macro ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ผมว่าถ่ายออกมาได้สวยมากนะครับ
อืม
Portrait เมื่อกี้เราถ่ายกันเรียบร้อยตัดขอบออกมาได้เนียนนะครับ skin tone ถือว่ายอดเยี่ยม กล้องหน้าก็ทำออกมาได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ งานวิดีโอเมื่อกี้เราลองถ่ายดูกันสั่นสำหรับกล้องหลังก็ถือว่าโอเคเนาะ
ได้
สามารถที่จะเดินถ่ายได้ แต่กล้องหน้าเนี่ยจะไม่มีการสั่นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยกล้องหน้าถ้าเกิดว่าถ่ายวิดีโออาจจะมีสั่นไหวนิดนึงนะครับแต่ว่า
อืม อืม
ในภาพรวมเนี่ยถือว่าโอเค แต่ถ้าเกิดว่าพี่เนี่ยอยากจะเพิ่มเติมสักนิดนึงสำหรับตัวกล้องของ A23 5G ตัวนี้ก็คืออยากให้มีความละเอียดของวิดีโอเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยความละเอียดที่ถ่ายวิดีโอได้สูงสุดสำหรับกล้องหน้าและกล้องหลังมันได้แค่Full HD 30 นะครับ Full HD จริงๆ ถ้าเกิดได้สัก Full HD 60 หรือได้ 4K มานี่นะจะดีมากๆเลย
ใช่
แต่โดยรวมถือว่าชอบนะ ตัวนี้ถือว่า
ชอบค่ะชอบ
ใช่พี่ว่าทำได้ดีและครบและเก็บรายละเอียด แสงและสีต่างๆบนใบหน้าทำได้ดีมาก โอเค ขอบคุณมากวันนี้พลอยที่มาถ่ายรูปด้วยกันนะครับโอขอบคุณเหมือนกันครั้งหน้าถ้าเกิดว่ามีโอกาสมาถ่ายรูปกันอีกนะ
อืมขอบคุณเหมือนกันค่ะ ได้เลยค่ะ
อยู่ตรงนี้แถวแถวบ้านพอดีใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
เอาละครับมาถึงบทสรุปของ Samsung Galaxy A23 5G ตัวนี้นะครับ เปิดราคามา 9,999 บาท คือหมื่นมีทอนนะครับ เป็นมือถือที่เน้นและครอบคลุมทุกอย่างจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความแรง ความเร็วนะครับ ออปชันแบบจัดเต็มนะครับ กล้องเรียกว่าครบทุกระยะนะครับ ผมทดสอบนะครับตัว CPU ตัวนี้ Snapdragon 695 5G เนาะ ในการเล่นเกมนะครับที่เป็นเกมบนคลาวด์เนี่ยนะครับเลือกเกมที่แบบกราฟิกหนักๆนะครับแล้วก็ไม่ใช้ Wi-Fi นะวันนี้เราแบบทดสอบกันแบบ real ๆเลยนะครับเรียกว่าไหลลื่นมากๆ แล้วก็ตอบโจทย์มากๆนะครับบนความเร็วที่อยู่ประมาณแถวตลิ่งชันเนี่ยประมาณสัก 300 เมกนะผมว่าเร็วใช้ได้แล้วก็เครื่องเนี่ยไม่มีสะดุดไม่มี lag เลยนะครับนี่ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดมากๆจริงๆนะครับเกมปกติผมลอง PUBG ไปนะครับก็ถือว่าไหลลื่นดีนะครับ สิ่งที่ได้มาก็คือเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับการจูนลำโพงตัวนี้ทำออกมาได้ดีมากเสียงกระหึ่มมากๆจริงๆนะครับในสายของคนที่ชอบดูซีรีส์นะครับหรือว่าพวกวิดีโอสตรีมมิ่งต่างๆเนี่ยนะครับผมทดสอบทั้ง Netflix นะครับในเรื่องของถ้าเกิดว่าชอบดูพวกซีรีส์จีนก็จะเป็นพวก Viu หรือว่า WeTV เนี่ยนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนมีสัญญาณ 5G นะครับความเร็วเนี่ยเรียกว่าได้ความละเอียดสูงและได้ความเร็วสูงสุดในการดูวิดีโอสตรีมมิ่งนะครับแล้วก็ ผมทดสอบในการไลฟ์สดผ่านทาง YouTube ด้วยนะครับคุณภาพออกมาดีมากๆเลยทีเดียวครับในเรื่องของกล้องครับนี่คือเรียกว่าเป็นกล้องที่ skin tone ดีมากนะครับสาวๆชอบอย่างแน่นอนผมเองยังชอบเลยนะครับเก็บรายละเอียดของ makeup ต่างๆ ได้ดีนะครับแล้วก็ ทำภาพออกมาได้คมมาก การถ่ายในที่ที่มีแสงน้อยทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะฮะ ติดอยู่นิดเดียวก็คือเรื่องของงานวิดีโอเนี่ยนะครับงานวิดีโอเนี่ยเสียดายว่าความละเอียดที่ให้มาน้อยไปนิดนึงนะครับให้แค่ Full HD 30 frame rate per second เท่านั้นเอง น่าจะให้สักประมาณ 60 frame rate หรือว่า 4K ไปเลยนี่นะตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆจริงครับกับแบตเตอรี่นะฮะต้องชื่นชมเลย 5,000 มิลลิแอมตัวนี้เนี่ยเรียกว่าผมใช้งานมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับแล้ววันนี้ผมใช้งานแบบหนักๆทั้งเล่นเกม ในคลาวด์เล่นเกมในระบบนะครับรวมถึงการถ่ายรูปกับนางแบบของเราตอนนี้เนี่ยประมาณสัก 4 โมงเย็นนะครับแบตเตอรี่ผมยังเหลืออยู่ประมาณ 30% นะครับคือบอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยแบตไม่ไหลนะแบบใช้ได้อึดแน่นอนนะครับโดยรวมถือว่าเป็นมือถือที่เร็วแรงนะครับออปชั่นจัดเต็มอย่างที่เขาว่าจริงๆครับกับ Samsung Galaxy A23 5G ครับ 9,999 บาทนะครับเลขสวยมากๆนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับตัวนี้สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมผ่านทางช่องทาง Official ของ Samsung ได้เลยนะครับใน Facebook นะฮะ Samsung Thailand นะครับและ samsung.com/th นะครับเข้าไปดูได้เลยนะครับเขาจะวางจำหน่ายวันไหน เข้าไปดูรายละเอียดได้เลยครับโอเคครับมีคำถามอะไรนะครับสามารถถามมาด้านล่างได้เลยวันนี้เราทดสอบกันแบบจัดหนักมากๆกับ Samsung Galaxy A23 5G วันนี้นะครับขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe สำหรับคนที่ยังไม่กดติดตามให้ผมด้วยลากันไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้ากับ Bump Up IT สวัสดีครับ